การเริ่มต้นก่อนการใช้งานเครื่อง inbody เจ็ดสองศูนย์ เสียบปลั๊กไฟของเครื่องเข้ากับปลั๊กเต้ารับที่ผนัง ต่อเครื่องปรินเตอร์เข้ากับเครื่อง inbody และควรจะเปิดสวิตช์ที่ปรินเตอร์ก่อนจึงเปิดสวิตช์เครื่อง inbody ระบบจะตรวจสอบการทำงานในส่วนต่างๆของเครื่องโดยอัตโนมัติ ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที ดังนั้นในช่วงเวลานี้ควรปล่อยให้เครื่องได้ทำการตรวจสอบระบบตัวเอง ไม่ควรมีการขัดจังหวะในขั้นตอนนี้ เช่น วางของไว้บนฐานของเครื่อง หรือกดปุ่มใดๆ ซึ่งอาจจะมีผลต่อค่าที่วัดได้ ขั้นตอนการวัดด้วยเครื่อง inbody เจ็ดสองศูนย์ เมื่อเครื่องพร้อมใช้งานหน้าจอจะแสดงดังรูป การขึ้นวัดเครื่อง inbody วิธีการวางเท้าบนฟุตอิเล็กโทรดที่ถูกต้อง เหยียบบนฟุตอิเล็กโทรดด้วยเท้าเปล่า ส้นเท้าทั้งสองจะต้องอยู่บนฟุตอิเล็กโทรดที่เป็นรูปวงกลม ส่วนของฝ่าเท้าทั้งหมดจะต้องสัมผัสกับฟุตอิเล็กโทรด วิธีการวางมือบน hand electrode ที่ถูกต้อง นิ้วทั้งสี่ต้องสัมผัสกับอิเล็กโทรด วางหัวแม่มือให้อยู่บนอิเล็กโทรดส่วนหัวแม่มือ และใช้หัวแม่มือกดบนอิเล็กโทรดส่วนนี้เบาๆ ใส่ข้อมูลส่วนตัว ใส่ ไอ ดี หรือเลขประจำตัวผู้ขึ้นวัด ส่วนสูง และเพศ วิธีการยืนที่ถูกต้อง ขณะวัดกางแขนออกจากลำตัวประมาณ สิบห้า องศา ยืนด้วยอิริยาบถที่สบายขณะขึ้นวัด อย่าเกร็งกล้ามเนื้อ ระหว่างการวัด ผลการวิเคราะห์บนจอ แอล ซี ดี จะแสดงผลของ Body Composition ดังรูป เมื่อเครื่อง inbody เจ็ดสองศูนย์ วิเคราะห์ผลเสร็จ หน้าจอจะแจ้งให้ทราบว่า Complete ผู้ขึ้นวัดวาง hand electrode ไว้ที่เดิม และลงจากเครื่อง หลังจากที่ผู้ขึ้นวัดลงจากเครื่องสักพัก เครื่องพิมพ์จะทำการพิมพ์ผลออกมาบนกระดาษ Result Sheet